มีคนถามลุงตี่มาว่าชีวิตของลุงตี่ตอนนี้ประสบความสำเร็จหรือยังลุงตี่ก็เชื่อว่าลุงตี่ประสบความสำเร็จแล้วคำว่าประสบความสำเร็จมันได้หลายความหมายมันแล้วแต่คนแต่สำหรับลุงตี่เองลุงตี่เชื่อว่าลุงตี่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนถามต่อว่าแล้วสิ่งที่ลุงตี่คิดว่าลุงตี่ประสบความสำเร็จนั้นน่ะลุงตี่ใช้เคล็ดลับหรือใช้เทคนิคอะไรถ่ายทอดให้ฟังหน่อยได้ไหมลุงตี่ก็คิดว่ายินดีครับลุงตี่เองมีสูตรสำเร็จง่ายๆที่จะบอกแก่คุณว่าคุณสามารถทำให้มันเป็นไปได้ถ้าคุณสามารถทำ5อย่างที่ลุงตี่กำลังจะบอกนี้สูตรสำเร็จเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่ลุงตี่สอนคนอื่นเท่านั้นแต่มันคือสิ่งที่ลุงตี่เชื่อมั่นและมันสามารถใช้ในงานได้จริงขณะตัวลุงตี่เองลุงตี่ก็ยังคิดว่าสูตรสำเร็จเหล่านี้ถ้าลุงตี่รู้มันตั้งแต่อายุ 21 ลุงตี่เกษียณมาตั้งแต่อายุ 30-40 ละสิ่งที่คุณต้องปฏิบัติตามเนี่ยลุงตี่สรุปมาให้ฟังได้3ข้อชีวิตไม่จำเป็นต้องยุ่งยากเราต่างหากที่ทำให้ชีวิตเรายุ่งยากลงดังนั้นลุงตี่ก็ตั้งสมมติฐาน5ข้อเกี่ยวกับหลายๆคนในที่นี้ก่อน 1. คุณต้องการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณหรือในวิชาชีพของคุณใช่ไหม 2. คุณต้องการมีชีวิตส่วนตัวที่ดีใช่ไหม 3. คุณอยากจะเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นหรือคุณต้องการจะเป็นใช่ไหม 4. คุณอยากมีอนาคตที่คุณมีความมั่นคงใช่ไหมและข้อ 5 คุณอยากขึ้นสวรรค์ใช่ไหมการที่จะทำ5สิ่งนี้ให้สำเร็จคุณไม่จำเป็นต้องสละความเชื่อเรื่องศาสนาเรื่องชีวิตส่วนตัวสูตรสำเร็จเหล่านี้ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้และมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากเพราะเราพยายามที่จะทำให้ชีวิตเรายุ่งยากน้อยที่สุดคุณรู้ไหมครับว่าสายรุ้งเนี่ยมันมีเพียง7สีแต่7สี7เฉดสีเนี่ยคุณลองนึกถึงไมเคิลแองเจโลสิครับว่าเขาใช้สี7สีเนี่ยนะครับสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานภาพศิลปะได้ขนาดไหนตัวโน้ตดนตรีมันก็มีแค่7ตัวคุณลองดูสิ่งที่บีโธเฟนทำโชแปงทำชูเบิร์ตทำโมซาร์ททำหรือเพลงอีกเป็นล้านล้านเพลงในโลกนี้ด้วยตัวโน้ต7ตัวเท่านั้นตัวเลขมันก็มีแค่10ตัวเท่านั้นคุณสามารถจะทำอะไรกับมันก็ได้กับสิ่งที่มันมีอยู่ในปัจจุบันลุงตี่ต้องการจะสื่อก็คือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนคุณเพียงต้องการ 3-4 สิ่งในชีวิตของคุณแล้วคุณไม่มีสิ่งของเหล่านี้หรือคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้คุณจะรู้สึกว่าคุณชีวิตคุณว่างเปล่าสิ่งเหล่านี้ที่ลุงตี่อยากจะบอกคือ 1. เราทุกคนต้องทำบางสิ่ง 2. เราทุกคนต้องการคนที่จะรักเรา 3. เราต้องการมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราและ 4. เราทุกคนต้องการในชีวิตคือความหวังสิ่งที่คุณอยากจะทำสิ่งที่คุณอยากหวังคุณที่คุณอยากฝันความทะเยอทะยานของคุณคืออะไรลุงตี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่คุณต้องตอบตัวเองก่อนอย่าทำผิดพลาดแบบที่ลุงตี่ทำแล้วก็ใช้ชีวิตมาแล้วลุงตี่รู้สึกว่าลุงตี่ได้เริ่มช้ามากลุงตี่ทำเรื่องซื่อบื้อหลายเรื่องมามากแต่สิ่งที่ลุงตี่อยากจะบอกก็คือถ้าลุงตี่กลับไปได้ลุงตี่อยากกลับไปแก้ไขแต่เรากลับไปไม่ได้แล้วเรากลับไปในอดีตไม่ได้เราอยู่กับปัจจุบันเราทำปัจจุบันเราโตมาเราอยากมีความร่ำรวยเราค่อยๆทำไต่เต้ามันจนถึงระดับที่เราเรียกว่าเราคิดว่าตัวเองเราประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนร่ำรวยได้เราอาจจะขึ้นไปอยู่ จุดสูงสุดแล้วก็ประคองมันไว้แต่นั่นคือสิ่งที่ลุงตี่เสียใจเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะประคองจุดนั้นไว้ได้ในชีวิตเราต้องการการเติบโตแต่ในที่สุดเราก็จะตายไปเหมือนต้นไม้ต้นหญ้าการแต่งงานธุรกิจมันมีการเติบโตแต่มันก็มีโอกาสที่จะล้มหายตายจากไปได้เช่นกันคนเราเมื่อไปถึงจุดสูงสุดได้เราจะรู้สึกดีมากเราพยายามที่จะรักษามันไว้โดยไม่รับความเสี่ยงใดๆเลยลุงตี่อยากจะบอกว่ามันมีสูตรสำเร็จง่ายๆที่จะทำให้คุณสามารถเป็นไปได้ตามที่คุณต้องการสูตรสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแต่สิ่งที่ลุงตี่สอนคนอื่นแต่ลุงตี่เชื่อมั่นแล้วลุงตี่เชื่อว่ามันทำงานได้จริงขนาดลุงตี่เองเนี่ยลุงตี่ยังรู้สูตรเหล่านี้ตอนลุงตี่อายุมากละลุงตี่อยากจะบอกคุณทำแค่3ข้อนี้เท่านั้นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จข้อแรกจงทำในสิ่งที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นหากคุณเจอกระเป๋าเงินของเพื่อนก่อนที่เขาจะทำมันหายแล้วคุณก็อยากได้มันสิ่งนั้นมันคือความคิดที่จะทำให้คุณกลายเป็นขโมยในทันทีจงทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับไม่มีเวลาใดที่คุณจะสามารถทำดีการกระทำทุกการกระทำมันคุณมีทางเลือกได้นะครับผิดที่ผิดเวลาคุณอาจจะทำผิดก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องความถูกต้องอยู่เหนือกาลเวลาเสมออย่าใช้ชีวิตอย่างขมขื่นจนไม่มีใครอยากคบลุงตี่คิดว่าการมีทัศนคติเชิงบวกนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดสนุกกับชีวิตเรามีความสุขกับชีวิตเราเพราะชีวิตของคุณมีปัญหาและมีความยากลำบากเข้ามาโดยตลอดเพราะนั่นส่วนหนึ่งเป็นส่วนของชีวิตเราการที่คุณเรียนจบไม่ได้หมายว่าคุณจะไม่มีปัญหาในชีวิตนะครับอย่าบอกคนอื่นว่าปัญหาของคุณคืออะไรเพราะคน 90 คนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจชีวิตคุณหรอกครับอาจจะมีเพียง10 คนที่เขาอาจจะดีใจและเขาก็ตั้งใจที่จะมาช่วยให้คำปรึกษากับคุณคุณเก็บปัญหาเหล่านั้นไว้กับตัวเองแล้วคุณแก้ปัญหาเหล่านั้นมันมีวิธีการแก้ปัญหาเยอะแยะไปหมดแล้วในคลิปต่อๆไปลุงตี่จะมาเล่าเรื่องว่าคุณเจอปัญหาแล้วคุณสามารถแก้ปัญหาอะไรได้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตามจงมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำเพราะถ้าคุณสนุกกับอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่หรือพวกคนที่อยู่ใกล้ๆคุณเขาก็จะมีความสุขไปด้วยทุกวันที่ลุงตี่ทำงานเมื่อลุงตี่ก็เดินเข้าไปถึงที่ทำงานลุงตี่ก็มีความสนุกกับการจะอยู่ที่นั่นแล้วก็มีผู้คนที่ล้อมรอบลุงตี่สนุกไปด้วยกันข้อที่2ที่คุณทำได้ก็คือทำทุกอย่างให้สุดความสามารถของคุณไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเป็นที่หนึ่งได้ไม่ใช่ทุกทีมที่สามารถเป็นอันดับหนึ่งได้ทุกคนมีความสามารถเป็นของตัวเองในรูปแบบที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเป็นไปได้และลุงตี่อยากจะบอกพวกเราว่าถ้าคุณอยากล้มเหลวคุณก็มีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวแต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำให้คนอื่นเขาล้มเหลวด้วยคุณต้องใช้ความสามารถของคุณเอาชนะอุปสรรคพ่อแม่เราสอนว่าชีวิตนั้นสำคัญจงเลือกเส้นทางของตัวเองไม่ว่าคุณจะไปลงเอยที่ไหนดีหรือไม่ดีนั่นเป็นเพราะว่าคุณเลือกมันแล้วมันไม่ใช่ความผิดของใครแต่ถ้าคุณมีการศึกษาคุณได้รับการศึกษาใหม่ๆคุณต้องเต็มใจที่จะทำงานเอาชนะความยากลำบากเอาชนะปัญหาต่างๆเหล่านั้นเพราะการศึกษามันจะช่วยคุณได้ข้อ3ลุงตี่อยากจะให้คุณแสดงความห่วงใยให้กับผู้คนใกล้ตัวคุณไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายเพียงใดก็ตามการแสดงความห่วงใยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเพียงแค่คุณแสดงความห่วงใยต่อผู้คนรอบข้างคุณอย่างจริงใจและผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณสิ่งที่มันได้คุณได้มาคือรอยยิ้มคำพูดดีๆกำลังใจ เขาก็อยากได้เช่นกัน เมื่อคุณทำสิ่งที่ถูกต้อง ผู้คนก็จะสามารถไว้วางใจคุณ ไว้วางใจในตัวคุณ ลุงตี่กับภรรยาแต่งงานกัน เพราะเราเชื่อใจกัน เราไว้วางใจ ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง ลุงตี่หวังว่าทุกคนถ้ารู้ 3 กฎข้อนี้แล้วนะครับ คุณเอามาใช้ ไม่ต้องเสียเวลาตั้ง 40-50 ปี อย่างลุงตี่ เพราะลุงตี่ได้ความรู้ตรงนี้มาจากการสรุปสิ่งที่เป็นประสบการณ์ลุงตี่ และคุณจะประสบความสำเร็จเองครับ